เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็จะพามาทำขนมปังนะคะ ขนมปังสูตรต้นตำรับของเยอรมันเขาทำกันยังไงคะ ไปทำด้วยกันนะคะ
ใหม่ๆนะคะ ก็ได้ฝึกนะคะทำขนมปังนะคะ แล้วก็ทำขนมเค้กกับแม่สามีนะคะ ก็คือก็คือตอนนั้นนะคะ แม่ก็กำลังอ่าคือแข็งแรงอยู่นะคะ ก็คือตอนนั้นแม่อายุ หกสิบ ปีนะคะ ตอนนั้นก็คือตอนนี้แม่ก็ แปดสิบ แล้วนะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็เราก็ เรียนภาษาอยู่นะคะ ช่วงนั้นแล้วก็ว่างนะคะ ก็คือมีเวลาก็ถามแม่ว่าฉันอยากจะทำขนมเค้กเธอสอนฉันได้ไหม แม่ก็สอนให้นะคะ สอนทำขนมเค้กนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ทำเลย แล้วก็ไม่มีตู้อบด้วยนะคะ ก็คือไม่มี เครื่องครัวที่ทันสมัยเหมือนที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ อยู่บ้านนอกนะคะ ก็คือใช้เตาถ่านนะ เพื่อนๆก็เลยไม่มีนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็คือ จากเหวมาอยู่บนท้องฟ้าเลยนะคะ ก็เลยได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ วิธีทำขนมปังแล้วก็ขนมเค้กหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ในประเทศเยอรมนีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อน่ะ มันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็จะซื้อกันนั่นแหละในเยอรมันนะคะ แต่ช่วงวิกฤตนี้นะคะ อันไหนที่ มีความรู้เก่าๆ ก็ต้องจะต้องมา ซ่อมแซมเรียนใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่นะคะ เพราะว่า ไปซื้ออาหารใน ร้านขายขนมปังหรือเบเกอรี่เนี่ย คนต่อแถวยาวมาก แล้วคนที่เข้าไปในร้านในจำนวนจำกัดเท่านั้นนะเพื่อนๆ ก็เลยต้องยืนนะบางทีต้องเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ถึงจะซื้อขนมปังก้อนหนึ่งได้นะคะ มันขึ้นอยู่ว่า อยู่ในพื้นที่ไหน แล้วเพราะพื้นที่ที่อยู่นะคะ ก็คือ incident incident ก็คือในครบรอบ เจ็ด วันนะคะ ก็คือมีคนติดนะคะ มากกว่า สองร้อย ในประชากรนะคะ แค่ ห้าหมื่น คนนะคะ ใน ใน ในเมืองใหญ่ที่นี่นะคะ แล้วหมู่บ้านนะมีประชากรนะคะ สามพัน คนนะคะ คนติดมากกว่า สิบ คนนะคะ ก็คือค่อนข้างจะสูงนะคะเพื่อนๆ ก็เลย ใช้เวลานานมากนะคะ ที่กว่าที่จะซื้อขนมปังนะคะ มายังชีพนะคะ ก็เลยโอ้ตัดสินใจนะ เพราะว่ามีแป้งอยู่นะคะ ก็เลยเอาแป้งเนี่ยที่มีอยู่นะคะ มาทำขนมปังดีกว่านะเพื่อนๆ เพราะว่าเสียเวลามากเลยในการที่จะไปซื้อ เพราะว่าต้องไปยืนเข้าคิวนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะคะ อ่า แล้วก็คือบางพื้นที่นะล็อกดาวน์นะคะ ก็คือประชากรไม่สามารถที่จะออกจากที่พักอาศัย ก็คือมากกว่า สิบ กิโลเมตรนะคะ ใน วงรอบรัศมีที่ตัวเองพักอยู่นะคะ ตัว แต่ตัวเองเนี่ยก็คือ <laughs> ก็คือสามีกับลูกนะเขาทานขนมปังนะเพื่อนๆแทนข้าวนะคะ คือเป็น เป็น เป็นอาหารหลักนะคะ ก็เลยจะต้องทำนะคะเพื่อนๆ อ่า พอจะต้องทำเสร็จแล้วก็คือลูกกับสามีเขาบอกว่าใช้ได้นะคะ ก็คือมันสามารถที่จะทานได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นเคยเหมือนอาจจะไม่อร่อยเหมือนในร้านมืออาชีพที่เขาทำนะคะ แต่ก็บอกได้เลยนะคะ ก็ ภูมิใจนะคะที่สามารถทำขนมปังออกมาได้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเราจะพากันทำขนมปังหลายสูตรนะคะ มาค่อยไล่กันทีละสูตรทีละสูตรนะคะ เพื่อยังชีพกันไปนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม